สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับครู Thitima Kanachan ครูกุ้งค่ะ ในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1หลักภาษาไทย หน่วยการเรียนรู้ที่ 10 สระอิ จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อ 1 นักเรียนรู้จักสระอิ ข้อ 2 นักเรียนอ่านออกเสียงคำที่ประสมด้วยสระอิได้ถูกต้อง ข้อ 3 นักเรียนเขียนคำที่ประสมด้วยสระอิได้ถูกต้อง ข้อ 4 นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน ในการเรียนวันนี้เราจะใช้แบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยป.1 หรือภาษาไทยเล่มเขียวมิ้นเล่มนี้นะคะ เด็กๆไปหยิบหนังสือขึ้นมาเรียนกันเลยค่ะ ให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดภาษาไทยป.1 เล่มเขียวมิ้น หน้า 57 ค่ะ คุณครูจะอ่านนิทานเรื่องสุนัขจิ้งจอกหางด้วนให้เด็กๆฟังเพื่อจับใจความแล้วสังเกตคำที่ประสมสระอิกันค่ะ สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งวิ่งไปติดกับดักของนายพราน มันพยายามจะดึงหางให้หลุดจากกับดัก ในที่สุดมันดิ้นหลุดออกมาได้ แต่หางของมันติดอยู่ในกับดัก มันรู้สึกอับอาย มันคิดหาอุบาย พูดชวนให้สุนัขจิ้งจอกตัวอื่นหางด้วนด้วย สุนัขจิ้งจอกชราจึงกล่าวว่า สุนัขจิ้งจอกทุกตัวยังรักที่จะมีหางยาวเช่นเดิม ขอขอบใจในคำชักชวนของท่าน ขอให้ท่านหางด้วนตัวเดียวเถิด สุนัขจิ้งจอกอับอายมาก จึงหนีไปหาที่อยู่ใหม่ คุณครูจะให้เด็กๆอ่านออกเสียงนิทานเรื่องสุนัขจิ้งจอกหางด้วน โดยให้เด็กๆชี้คำและอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกันนะคะ สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งวิ่งไปติดกับดักของนายพราน มันพยายามจะดึงหางให้หลุดจากกับดัก ในที่สุดมันดิ้นหลุด ออกมาได้ แต่หางของมันติดอยู่ในกับดัก มันรู้สึกอับอาย มันคิดหาอุบายพูดชวนให้สุนัขจิ้งจอกตัวอื่นหางด้วนด้วย สุนัขจิ้งจอกชราจึงกล่าวว่า สุนัขจิ้งจอกทุกตัวยังรักที่จะมีหางยาวเช่นเดิม ขอขอบใจในคำชักชวนของท่าน ขอให้ท่านหางด้วนตัวเดียวเถิด สุนัขจิ้งจอกอับอายมาก จึงหนีไปหาที่อยู่ใหม่ เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆสังเกตคำที่ประสมสระอิจากเรื่องที่เราอ่านไหมคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คุณครูจะพาเด็กๆมาอ่านคำที่ประสมสระอิจากเรื่องกันค่ะ จออิงอจริงไม่โทจิ้ง จออกอจอก จิ้งจอก วออิงอวิงไม่เอกวิ่ง ตออิดอติด คออิดอคิด ดออินอดินไม่โทดิ้น เด็กๆ คะ เรามาช่วยกันตอบคำถามจากนิทานเรื่อง สุนัขจิ้งจอกหางด้วนกันค่ะ ข้อ 1 เหตุใดสุนัขจิ้งจอกจึงหางด้วน คำตอบคือ เพราะติดกับดักนายพราน ข้อ 2 สุนัขจิ้งจอกหางด้วนจัดประชุมเพื่ออะไร คำตอบคือ เพื่อชักชวนให้สุนัขจิ้งจอกตัวอื่นทำหางให้ด้วนเหมือนมัน 3. ตอนจบของเรื่องนี้เป็นอย่างไร คำตอบคือ สุนัขจิ้งจอกหางด้วนต้องหนีไปอยู่ที่อื่น 4. สุนัขจิ้งจอกหางด้วนมีนิสัยอย่างไร คำตอบคือ อิจฉาไม่อยากให้ผู้อื่นดีกว่าตนเองค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องสระอิค่ะ ความรู้เรื่องสระอิ สระอิเป็นสระเสียงสั้น วิธีเขียนสระอิ ให้ลากเส้นตามลูกศรดังนี้ เขียนสระอิไว้ข้างบนพยัญชนะต้น เช่น ตออิติ ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัว ให้เขียนสระอิไว้ข้างบนพยัญชนะต้นตัวที่สอง เช่น ปรออิปริ พยัญชนะที่อยู่ข้างหลังพยัญชนะต้น เรียกว่าตัวสะกด เช่น ดออินอดิน บางคำมีพยัญชนะต้นสองตัว และมีตัวสะกดด้วย เช่น พรออิกอพริก ให้เด็กๆเปิดหน้า 58 แล้วมาฝึกอ่านสะกดคำสระอิ โดยให้เด็กๆชี้คำแล้วอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูค่ะ สิ สะกดว่า สออิสิ ดิน สะกดว่า ดออินอดิน ยิ้ม สะกดว่า ยออิมอยิมไม้โทยิ้ม ผลิ สะกดว่า ผอลออิผลิ พริก สะกดว่า พอรออิกอพริก เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันกันค่ะ ให้เด็กๆชี้คำแล้วอ่านคำไปพร้อมๆกับคุณครูค่ะ มิ ริ วิ บิ ซิ กิน หิว จิก ดิบ พิษ อิ่ม กิ่ง นิ้ว สิ้น ลิ้น หยิก หญิง ปลิว กลิ่น กริ่ง ลูกชิ้น ยินดี ทิวลิป 12 มะลิฟังนิทาน ธิดาหากะปิ หนูนิด กินปั้นสิบ เก่งมากค่ะเด็กๆ ปริศนาคำทาย สระอิ ตัวฉันคือใคร เคลื่อนไหวสี่ขา มีถุงด้านหน้า พาลูกเที่ยวไกล คำตอบคือ จิงโจ้ค่ะ จออิงอจิง จอโอโจไม้โทโจ้ จิงโจ้ ตัวฉันนั้นหรือ คือสัตว์สี่ขา ฉันเป็นเจ้าป่า หน้าตาน่ากลัว คำตอบคือ สิงโต สออิงอสิง ตอโอโต สิงโต ฉันเป็นของใช้ ไว้ใส่อาหาร ของคาวและหวาน แบ่งชั้นเป็นแถว คำตอบคือ ปิ่นโต ปออินอปินไม้เอกปิ่น ตอโอโต ปิ่นโต ตัวฉันคือใคร ชอบไต่เลื้อยคลาน บ้างวิ่งตามบ้าน หรือลานพื้นดิน คำตอบคือ กิ้งก่า กออิงอกิงไม้โทกิ้ง กออากาไม้เอกก่า กิ้งก่า ฉันเป็นเครื่องเล่น อยู่เด่นกลางสนาม แกว่งไกวทุกยาม นั่งเล่นเย็นสบาย คำตอบคือ ชิงช้า ชออิงอชิง ชออาชาไม้โทช้า ชิงช้า ฉันเป็นแมลง ส่องแสงยามค่ำ บินสูงบินต่ำ ลำแสงสีเหลือง คำตอบคือ หิ่งห้อย หออิงอหิงไม้เอกหิ่ง หออยหอยไม้โทห้อย หิ่งห้อย งานที่มอบหมายวันนี้คือ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดภาษาไทยป.1 เล่มเขียวมิ้นท์หน้า 59 หน้า 60 หน้า 61 และหน้า 62 ค่ะ แบบฝึกหัดหน้า 59 ข้อ 2 ให้เด็กๆเขียนสระอิตามเส้นประแล้วฝึกอ่านคำ ดังตัวอย่าง ลิง ลออิงอลิง ข้อ 3 ให้เด็กๆเติมสระอิแล้วฝึกอ่านคำ ดังตัวอย่าง มออะมะ ลออิลิ มะลิ แบบฝึกหัดหน้า 60 ข้อ 4 ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่คำกับภาพให้ตรงกัน เด็กๆจะต้องใช้ไม้บรรทัดในการโยงเส้นนะคะ แบบฝึกหัดหน้า 61 ข้อ 5 ให้เด็กๆเขียนคำใหม่ให้ถูกต้อง เด็กๆจะต้องสังเกตภาพนะคะ ภาพที่อยู่ข้างหน้าสระอิ แทนพยัญชนะต้น ภาพที่อยู่ข้างหลังสระอิ แทนตัวสะกดค่ะ ดังตัวอย่าง พิง พออิงอพิง ข้อ 6 ให้เด็กๆเขียนคำสระอิจากภาพแล้วฝึกอ่าน ดังตัวอย่างค่ะ เป็นภาพฉิ่ง เราจึงเขียนว่าชออิงอฉิงไม้เอกฉิง แบบฝึกหัดหน้า 62 ข้อ 7 ให้เด็กๆคัดคำตามเส้นประ ข้อ 8 ให้เด็กๆช่วยกันบอกการกระทำหรือความรู้สึกของตนเองที่เป็นคำสระอิให้ได้มากที่สุด คุณครูจะขอยกตัวอย่าง การกระทำหรือความรู้สึกของตนเองที่เป็นคำสระอิค่ะ กิน กออินอกิน หิว หออิวอหิว ดิ้น ดออินอดินไม่โทดิ้น อิ่ม ออิมออิ่มไม่เอกอิ่ม ข้อ 9 ให้เด็กๆเขียนสรุปความรู้เรื่องสระอิ สระอิเป็นสระเสียงอะไร คุณครูมีคำมาให้เลือก ระหว่างเสียงสั้นหรือเสียงยาว และสระอิเขียนไว้ที่ใดของพยัญชนะต้น ระหว่างข้างบนหรือข้างล่างค่ะ เด็กๆลองเลือกคำไปใส่ในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ การส่งงานให้ผู้ปกครองถ่ายรูปงานที่คุณครูมอบหมาย คือ แบบฝึกหัดภาษาไทยป.1 เล่มเขียวมิ้นท์หน้า 59 หน้า 60 หน้า 61 และหน้า 62 ส่งคุณครูประจำชั้นในไลน์กลุ่มห้องเรียน ส่งเข้าไปในอัลบั้มวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกับการเรียนวิชาภาษาไทยได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ